อีกแค่แป๊บเดียวเราก็ อุ้ยตื่นเต้นว่ะ ต้องคิดถึงฟันนี้แน่เลย ไม่เป็นไรเพื่อ สิ่งที่ดีกว่า เออ อีกแค่แป๊บเดียวเราก็ จะเปลี่ยนแล้ว <laughs> ถ่ายแม่งทุกมุมอ่ะ ตามนั้นเลยฮะ อุ้ยตื่นเต้นว่ะ <laughs> เออไอเราจะได้ฟันใหม่นะ แม่งต้องคิดถึงฟันนี้แน่เลย ดูเด็กแม่งทำได้หลายอย่าง เออแม่งต้องคิดถึงแน่เลยก็ ไม่เป็นไรเพื่อ สิ่งที่ดีกว่า เออ วันนี้นะครับผมเราก็กำลังจะไปทำฟันกันนะแต่ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> ตื่นเต้นมาก เออแบบแบบโอ้โห การทำฟันครั้งแรกในชีวิตเนี่ยผมหรือว่าการตกแต่งร่างกายครั้งแรกในชีวิต จะเป็นยังไงไปดูกันกับ พี ซี เอ็กซ์ คันใหม่ที่เพิ่งเอามาของพี่สาวนะครับผมก็คลิปนี้เลย อ่าคลิปนั้นเลยคลิปที่ทุกคนเห็นนี้เลยนะครับที่เพิ่งขึ้นให้ตอนเนี้ยใช่คลิปนั้นเลยนะครับผมก็คันนี้เลย ยังไงก็ จะเป็นยังไงไปดูกัน Let's go ต้องคิดถึงแม่งต้องคิดถึงแน่เลย ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่ ก็ไปดูด้านในก็ไม่รู้ว่าถ่ายได้หรือเปล่าไม่น่าถ่ายได้นี่ครับก็ไม่เป็นไรก็รอดูหลังจากที่อันนี้แล้วกันว่าจะมีอะไรติดตามมา ตามนั้นเลย ไปกัน ถ้าถ่ายได้จะถ่ายนะถ่ายไม่ได้ไม่ถ่ายตามนั้น ก็ตอนนี้เราก็เขียนเอกสารเรียบร้อยเลยนะครับผมเหลือเตรียมตัวก็เข้าห้องตรวจ ห้องเชือดเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมอ่าตามนั้นนะห้อง ห้องนั้นแหละแล้วก็ถ้าถ่ายได้จะถ่ายถ่ายไม่ได้ก็ไม่ได้นี่ครับผมตามนั้นเลยนะและบอกเลยว่า บริการดีจากที่ดูนะ บริการดีดีเวอร์ ก็ ไม่เสร็จก็เกือบหมื่นใช่ประมาณนั้นก็เป็นยังไงก็ไปดูกันเนี่ยเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าถ่ายได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองขอเขาดูเนี่ยถ้าขอได้ก็ทุกคนก็จะเห็นวิดีโอยาวกว่านี้แต่ถ้าขอไม่ได้ก็ไม่ได้นี่ครับผมก็ let's go ผมได้ถามหมอแล้วนะว่าถ่ายได้หรือเปล่าหมอตอบมาว่าถ่ายไม่ได้นะครับผมก็ไม่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนกันตามนั้นเลยถ้างั้นไปดูตอนเสร็จเลย ดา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  วันแรกยังไม่ได้ถอนฟันนะครับผมเพราะวันนี้เป็นวันที่ อึดอัดเหมือนกัน นี่ อ๋อใส่คำไว้นะครับผมก็นี่เลยก็วันแรกเป็นการเชียร์เคลียร์ช่องปองช่องป่าเคลียร์นู่นเคลียร์นี่นะเดี๋ยวก็น่าจะเลื่อนเป็นเดือนหน้าเลยแต่ว่าเดือนนี้ผมจะตัดเป็นเดือนอันนี้เลยนะครับผมแล้วเดือนหน้าเราก็จะได้ถอนสิ่งนี้ นี่ที่คุยกับหมอนะที่คุยกับหมอ สิ่งนี้ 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 แล้วก็สิ่งนี้ เออสี่สิ่งตามนั้นเลยนะครับผมก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับผมก็ see you นะจ๊ะ ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อในเดือนหน้า และนี่ครับผู้สน
สวยไหมรองเท้าจ้า
ผู้สนับสนุนหลักของเรา <laughs> ไม่ผู้ผู้ชงผู้ชงให้เราแบบว่าไปดัดฟันนั่นเองเนี่ยผมก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมในวันนี้และหลังจากนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน โอเค
อยากกินชาบูจังเลยอ่ะ อยากกินชาบูจัง <laughs> ไปเฝ้ากินเลยสิ
พอไม่ทำก็ไม่อันนี้โอ้ยจบ ช่างเถอะไปไปดีกว่า